สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมฝันดีครับ
และผมฝันเด่นนะครับ จริงๆแล้วพวกเราสองคนนะครับก็ถือว่าเป็นศิลปินในยุค 90 ยุคนั้นมันเป็นยุคที่แบบเราโตมาพร้อมกับเรื่องราวที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเรียลลิตี้อ่ะ
อือฮึ
คือรักจริงร้องไห้จริงเศร้าจริง แล้วก็มีการบอกเล่าเรื่องราวผ่านบทเพลงไงใช่ป่ะคือมีท่อน
อือฮึ
A เล่าเรื่องปูมาใช่ป่ะท่อนฮุกปึ้งขมวดท่อนเป็นอะไรอ่ะ
น้ำลายฟูมปากน้ำลายฟูมปาก
อ๋อแล้วกระเด็นเหรอ
จะเล่าอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็เขาชอบ
อ๋อโอเค
เขาบอกให้เราเล่าเรื่องอดีตเพราะว่าเขาบอกคนแก่จะเล่าเรื่องอดีตดี
อืม
แต่เราเป็นคนแก่ที่เราเล่าไม่ดี
เราไม่ได้
คือรวมตัวกันมาเนี่ยแต่ท้องพ่อท้องแม่เลยเพราะเป็นฝาแฝดพอออกมาปุ๊บผ่านประสบการณ์อันโชกโชนปุ๊บก็เข้าสู่วงการบันเทิงก็เริ่มเข้าสู่การถ่ายแบบเพราะว่าหน้าตาดี
โอ้โห
หน้าตาดีน่ารักตี๋สมวัยนู่นนี่นั่นจับพลัดจับผลูแป๊บเดียวเข้าไปอยู่ในค่ายเพลงนั่นก็คือคีตาเรคคอร์ด
คีตา ในสมัยก่อนมันจะมีองค์ประกอบหลายอย่าง
อืม
ด้วยหนึ่งก็คือผ่านจากการประกวดร้องเพลง
อืม
สองก็คือจากหน้าตาแต่ของเราอยู่ในกลุ่มสอง
ใช่คือหน้าตาดี
นะครับ แต่ร้องเพลงไม่เป็น
ใช่
แต่ร้องเพลงไม่เป็น
ใช่ เอายอมรับไปเลย
<laughs> ไม่เคยร้องเพลง
อย่าบอกว่าร้องเพลงเป็นร้องเพลงได้แต่ไม่ได้ร้องเพลงเก่งร้องไม่เพี้ยนแต่ก็ไม่ได้ร้องดีอ่ะเงี้ยพูดตรงๆ
แล้วพอเสร็จเรียบร้อยก็คือเขาก็นัดเข้าไปในวันที่เขาเรียกว่าในภาษาปัจจุบันก็คือพวก
เดบิวต์
audition debut audition เนี่ยก็คือในวันนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวเนี่ยเป็นฝาแฝดคู่หนึ่งชื่อฝันดีฝันเด่นจะมาร้องเพลงซึ่งเราก็เข้าไปปุ๊บเขาก็ถามว่าร้องเพลงอะไรเป็นบ้างเราก็บอกว่าตอนนั้นเพลงของพี่ธเนศวรากุลดังมากเออนั้นเดี๋ยวผมร้องเพลงนี้แล้วกันก็ร้องเพลงนี้
อ่ะลองดิหน่อยนึง
อีกหน่อยเธอ อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ ไม่ใช่เขาก็ต้องร้องเป็นเสียงของเราสิอีกหน่อยเธอคงเข้าใจ
ใช่
ว่าอะไรสำคัญไปกว่าแค่รักกันเนี่ยร้องประมาณนี้
เฮ้ยยังไม่จบเลย
พอแล้ว
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวตาเล็กเข้าไปนะเข้าไปร้องบ้างเล็กจะร้องเพลงอะไรตอนนั้นผมชอบฟังเพลงของพี่เบิร์ดมากร้องเพลงหมอกหรือควัน
ร้องไง <laughs> ก็ร้องไงอ่ะก็ร้องไง
อ่ะ หมอกแห้งจาง
เดี๋ยวเขาก็ตัดออก
อะไร
หนึ่งสองสาม
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน หมอกที่งดงามและทำให้เยือกเย็นก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้มึงเอาใครมา
ก็คง เสียน้ำตา
ย้อนกลับไปก็คือในเรื่องของการออกอัลบั้มที่ชื่อว่าออกฤทธิ์เพลงเปิดตัวคือหัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่โล้นก็ยังไม่เหน่ง
หัวไม่เหน่ง เพลงที่โปรโมทเพลงแรกก็คือหัวไม่เหน่งก็ได้รับความนิยมแล้วก็ตามมาด้วยเพลงแกล้งโง่ แล้วก็มาเพลงหมื่นคำลาซึ่งทำให้ชื่อของฝันดีฝันเด่นไปที่รู้จักของทุกคน
ครับ กิมมิคของฝันดีฝันเด่นในอัลบั้มแรกพอเกิดขึ้นแล้วพอมาอัลบั้ม2ก็เป็นอัลบั้มเขาเรียกอะไรที่มีเพลงเร็วเข้ามาใช่ป่ะ
โตขึ้นมาหน่อย
โตขึ้นมาหน่อย
ตามวัยขึ้นมาหน่อย
นั่นแหละมันก็เป็นอะไรที่สนุกสนานมากขึ้นเพราะว่านักดนตรีก็มีความที่เขาเรียกว่ามีต้นทุนฉะนั้นเพลงก็จะมีความซับซ้อนในเรื่องของดนตรีเพราะว่า ในยุคนั้นดนตรีมันประมาณนั้นพอยุค2ปุ๊บมันมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแล้วเพราะผมยังอยู่ในข้ามขั้นตอนระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอลมันก็จะมีเสียงฝนฟ้าอย่างเพลงคำนั้นคือ
อะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีเสียงฟ้าร้อง
ฟิวปังอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมา
ใช่ป่ะเธอรู้อะไรหรือเปล่าตั้งแต่วันที่เธอจากก็ฝนจอจอจออย่างเงี้ย ก่อนเธอจะทิ้งกันไปหมื่นคำลา
มึงคำลา
ก่อนจะฟัง
ก็จะฟัง
หากมันช่วยรั้งเธออยู่ สักแค่นาที
ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอกงานเดียว
ไม่เท่าไหร่หรอก
หัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่ล้นก็ยังไม่เหน่งแต่ว่าใจน้อยเก่งก็ดูแล้วไม่เข้าใจแต่มันล้านเยอะมากแล้วนะเนี่ย
แต่ว่าใจน้อยเก่งก็ดูแล้วไม่เข้าใจ กู800,000 บ๊ายบาย
Change Showbiz ปี 2566 พาคุณย้อนเวลากลับไปยุคที่สวยงามที่สุดของวงการเพลงไทยกับ 31 ศิลปินจาก 6 ค่ายเพลงดัง ค่ายรถไฟดนตรี ค่ายนิธิทัศน์ ค่าย Creatia Artist ค่ายแกรมมี่ ค่ายคีตา ค่าย Oh My God Mama Presents The Time Machine Concert 1 และ 2 กรกฎาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์